นะสวัสดีครับผมไม่มีเงิน ดี ซี เอ แต่จะได้เงินก้อนถ้าลงทุนในกองทุนมีหลักการซื้อช่วงไหนดีครับมันไม่มีหลักการแบบนั้นนะครับที่ดูเหมือนกับอย่างฤดูกาลทีเดียวเชียวนะครับแม่ซื้อกองทุนอย่างกระปุกทุเรียนนะครับไม่มีแบบนั้น ไม่มีแบบนั้น แต่ว่า ต่อให้เราได้เงินก้อนมานะครับแล้วเรามีความสนใจในกองทุนสักกองทุนหนึ่ง นะซึ่งนโยบายการลงทุนมันถูกใจมากๆก็ต้องบอกนะครับว่าการลงทุนด้วยเงินก้อนเนี่ย ถ้าเราลงในถูกจังหวะมันก็มีข้อดีใช่ไหมมันก็มีโอกาสได้ ผลตอบแทนสวยๆเลยนะฮะแต่ถ้าเราลงผิดจังหวะอ่ามันก็อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่ดีหรืออาจจะไปถึงขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นต้องพูดกันตรงๆแบบนี้ฮะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่ากองทุนของน้องคือกองทุนอะไรถ้ามันเป็นกองทุนตราสารหนี้ นะครับลงทั้งก้อนก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โต นะครับอ่ามันก็ไม่ได้เสี่ยงมากเท่ากับถ้ามันเป็นกองทุนประเภทกองทุนหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นกองทุนที่มันไม่ได้ผันผวนมากในในเชิงราคาเนาะเราจะใส่เงินที่ได้มาทั้งก้อนก็ได้อย่างเช่นกองทุนตราสารหนี้อย่างที่บอกไป แต่ถ้ามันเป็นกองทุนหุ้น แม้ว่าเราจะได้เงินก้อนมาด้วยความที่กองทุนนั้นมันมีความผันผวนของราคาเราก็อาจจะแบ่งเงินก็ได้นะอย่างยกตัวอย่างเช่นเงิน หนึ่งแสนนะเราก็กันซื้อครั้งละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สิบ ครั้ง แบ่งช่วงแบ่งจังหวะเอาจะเดือนละครั้งนะฮะหรือสองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง นะฮะแล้วแต่เรานะครับหรืออาจจะมีช่องว่างมากกว่านี้ก็ได้นะระยะห่างมากกว่านี้ก็ได้ คือ สินทรัพย์ที่เลือกมีผลนะถ้ามีความผันผวนสูงแม้จะได้เงินก้อนก็แนะนำให้แบ่งเงินนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าจังหวะไหนที่มันเหมาะจริงๆนะครับเพราะมันเป็นกองทุนรวมด้วยมันไม่ใช่หุ้นตัวเดียวอะมันหุ้นหลายตัวแต่ถ้ามันเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับเราจะใส่ไว้พักเงินอย่างนี้ไม่มีปัญหาคุณอาจจะใส่ทั้งก้อนก็ได้ นะครับ